ไอตัวนี้จะเป็นแรงดันที่ตัว ค่าแก๊สที่เราเหลืออยู่นะครับ ตรงนี้ นะครับ ค่าแก๊สที่เราเหลืออยู่ ไอตัวนี้ก็คือตัวที่เราจะให้มันตัดอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้จุดแก๊ส
ครับ
เรายังไม่ได้เปิดแก๊สเราตั้งเวลาตั้งที่จุดนี้ ตั้งว่าจะให้มันตัดอยู่ที่เท่าไหร่ ให้แรงดันมันออกมาที่ ปลายเนี้ยเท่าไหร่ ให้มันตัดอยู่ที่ อย่างที่ผมจะตั้งคือตั้งให้มันตัดอยู่ที่10นะครับ เลข 10ก็มาตรฐานความแรงก็แค่นี้ก็พอ
มาตรฐานมาครับอาจารย์ 10 10
ก็เหลือเฟือครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปตัดเหล็กตัดอะไรครับนะ ส่วนตัวนี้ เราก็เปิดปกตินะครับนี้ อันนี้ก็แรงดันก็ยังเหลืออยู่เยอะนะครับนี้
อะไรอยู่แล้วกัน
นะครับ อันนี้ก็ ตั้งให้ตัดอยู่ที่ไม่เกิน150นะครับ เราไม่ได้ใช้แรงดันอะไรเยอะมากมาย นะครับก็ไม่เกินนี้
เปลี่ยนใหม่แล้ว ตั้งใหม่เนี่ย
นะครับ
เอามันเอาตัวหนาเนาะ
150
ทีนี้ไอ้ตัวนี้เราไม่ต้องไปหมุนมันบ่อยก็ได้ ไอ้ตัวตั้งปรับเนี่ย สมมติเราตั้งไว้ที่150ก็คือ150เราปิดเวลาปิดเฉพาะตัวนี้ เพราะตัวนี้มันจะพังง่าย อย่างที่ของผมเนี่ยผมก็ใช้
คือ
คีมล็อกหมุน
หมุนไว้
เพราะว่าตัวนี้
อืม
มันเป็นแบบนี้แหละ แต่มันพังง่ายนะครับ คือมันต้องออกแรงบิดเยอะ
เราก็เลยตั้งไว้ที่เดียวเลย
ครับ เพราะมันพังแล้วไง เพราะว่าตัวนี้ตัวบิดมันพัง
ไปแล้ว ไป
ผมถึงแนะนำไงว่าไม่ต้องไปหมุนมันบ่อย ปิดแค่ตัวนี้พอเพราะเราตั้งตัวนี้ได้แล้วก็ปิดแค่หัวถังก็พอ
อืม อืม
นะครับ มันจะได้ไม่ต้องเสีย นะครับ
อืม ปิดแค่หัวถัง
ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือการเปิดใช้งาน นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะ ลองเปิดให้ดูนะครับ เทคนิคของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับหนึ่งเปิดแก๊สก่อนนะครับ เปิดแก๊สก่อน นะครับ เวลาเปิดแก๊สนะก็ เปิดมานี้นะครับ ลองเปิดฟังเสียงดูก่อนนะ เนี่ยฮะ เปิดประมาณนี้นะครับ เวลาจุดก็จุดนี้นะครับ
หอมไหมพี่
อย่าไปจุดใส่มืออย่างนี้นะครับ ถ้าจุดใส่มืออย่างนี้ก็
เรียบร้อย
มือเราไปหมดนะแต่แค่อย่างนี้นะครับแล้วก็จุดนี้
อืม
นะครับ ปรับไฟก็ปรับให้ได้ระดับไม่ต้องแรงมาก ถ้าเราชำนาญแล้วก็ค่อย ปรับแรงนะครับ เอาแค่พอแค่ คิดว่าพอที่ว่ามันจะท่วม ตัวท่อของเรา นั้นการเชื่อมของเราก็จะเชื่อมแนวนอนประมาณนี้ นะครับ แล้วเราค่อยเปิด ออกซิเจนนะครับ เปิดตอนแรกๆเนี่ยมันจะ ออกซิเจนเรามันจะไม่นั่นนะต้องค่อยๆเปิดก่อน นะครับ จะเห็นปลายไฟไหมครับ
ครับ
ครับ
ก็ให้ปลายไฟมันออกประมาณนี้ ถ้าเราใจร้อนหน่อยเราก็เร่งออกซิเจนก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะฮะ ก็ให้เปลวไฟอยู่ประมาณนี้ก็ได้ฮะ เห็นไหมฮะปลายไฟ
อืม
ประมาณนี้นะครับ
ดูที่ปลายไฟ
เนี่ย ผมขอลดเชื่อมมันนะครับ ทีนี้ นะฮะ ขนาดนี้ถือว่า แรงเป่าของออกซิเจน ไม่ได้เยอะนะครับ ถ้าเราอยากให้มันละลายเร็ว เราก็เปิดออกซิเจนเพิ่มนะฮะประมาณนี้นะฮะ นะฮะ เห็นไหมครับ นะฮะ มันจะแดงเร็วเห็นไหมครับท่อเราจะแดงเร็ว พอเรา เลี้ยงไฟอย่างเงี้ย คือเราไม่ใช่ไปอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ไปอย่างนี้นะฮะ หรือไม่ใช่อย่างนี้ฮะ
ไม่ตรง
นะฮะ คือ เวลาเราเชื่อมเนี่ยเราต้องตั้งมือให้ตรง90องศาแล้วให้ไฟมันล้อมรอบท่อนะครับพอมันเริ่มแดงแล้วเนี่ยเรายกไฟเลี้ยงไว้อย่างนี้นะครับถ้าเราจี้ไปนานๆมันจะขาด
ขาดเปื่อย
ครับละลาย นะฮะเห็นไหมฮะพอมันแดงแล้วเนี่ย เราสามารถวางลวดเชื่อมได้เห็นไหมครับนะฮะวางลวดเชื่อมแล้วก็ยกมือ
อืม
ยกไฟเลี้ยงไว้นะฮะ มันก็จะสะสมนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูก่อน นะครับ ทีนี้ พอเราจะเชื่อมหน้างานจริงๆก็ทำอย่างที่ผมทำให้ดูนะฮะ ก็คือเลี้ยงไฟไว้ตรงที่เราจะวางลวดเชื่อมนะฮะนี่ฮะเลี้ยงไฟไว้อย่าเพิ่งวางลวดเชื่อมนะครับ
มันแดง
คือให้มันแดงก่อน ให้มันแดงก่อนแล้วเราค่อยวางเห็นไหมฮะ
ครับ
แค่นี้มันก็ไปแล้ว นะ เราอยากให้ลวดเชื่อมมันไหลไปฝั่งไหนเราก็วางฝั่งนั้น นะครับ จนกว่ามันจะไหล เห็นไหม
อืมมันจะไหลลงเอง
ไหลลงเองครับ ถ้าไหลลงเองแล้ว ถ้าเราไม่เห็นรอยต่อเราคิดว่ามันได้แล้วเราก็โอเคแต่ถ้าเรายังเห็นว่าเอ๊ะมันยังบางอยู่เราก็เพิ่มได้เห็นไหมมันยังเห็นรอยต่ออยู่ฮะ
เห็น
แต่ถามว่าได้ไหมถ้าเราคิดว่ามันอยู่มันไม่บางเกินไปเราก็โอเคแต่ว่าถ้าเราไม่มั่นใจเราก็อีกรอบหนึ่ง ลองวางอีกรอบหนึ่งแต่เราต้องยกนี้ขึ้น เพื่อที่ ไม่ให้แรงเป่าของออกซิเจน มันเป่า ลวดละลายไปหมด นะครับ ให้มันหนาหน่อย เห็นไหม ทีนี้เราก็แต่งได้ครับ อย่างที่ผมบอกครับว่า เราไม่ได้เน้นสวยงามนะฮะ เราปิดออกซิเจนก่อนนะครับ ถ้าไปปิดแก๊สก่อนนะมันจะระเบิดใส่ นะครับ มันจะแปะนะครับ ต่อข้างน้ำ พอเรา เชื่อมเสร็จแล้วเราก็ มาพิจารณารอยเชื่อมของเรานะฮะ ปกติถ้าเวลาเราเชื่อมหน้างานจริงๆ ถ้าเราไม่ได้เชื่อมจากข้างล่าง ถ้าเราเชื่อมจากข้างบนเราก็เอาผ้าชุบน้ำพันหัวท้ายไว้ นะครับ เวลาการเชื่อมนะครับ มันจะได้ไม่ ลามไปถึงไอตัว ฟองน้ำที่หุ้มนะครับ เพราะว่าไอตัวทองแดงเนี่ย มันจะไวต่อความร้อนนะครับ เราต้องชุบน้ำดูเช็ค นะครับเนี่ย นะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือว่า เราแค่ไม่ให้มันรั่ว นะครับ ถ้าเราไล่เก็บงานดีๆมันก็จะดูเรียบร้อย นะครับ แต่เราต้องเชื่อมให้มันไหลจดกันก่อน นะครับ เพราะว่าเวลาเราจะต่องานหรือต่อท่อเงี้ยส่วนมากเราจะต่อจากข้างล่างก่อนแล้วก็เรายกขึ้นไปขันแฟร์ นะครับ ยกเว้นเราไปต่อจากข้างบนอันนั้นเราก็ ปิดหัวปิดท้ายไว้นะครับ แล้วก็เชื่อมได้เลย นะครับ
ถ้า กรณีที่ท่อมันตั้งตรงแล้วเราลองเชื่อมเราก็90ไล่อย่างนี้เลย เหมือนกันนะครับหรือไง
ก็มันก็จะจับตะแคงได้หน่อยนึงอย่างเช่นเนี่ยในแนวดิ่งเนี่ย
อืม
เราก็จับตะแคงก่อนก็ได้เพราะเรายังไม่ได้ต่อทางด้านปลาย นะครับเราก็จับตะแคงเบี่ยงหน่อย มันก็จะได้ครับ ก็ไม่ยากครับอันนั้น นะครับแต่ในกรณีที่เราต่อจากข้างล่างเราก็เชื่อมแบบนี้
ครับ
นะครับ อ่ะลองเนาะจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
ต่อจากล่างมันจะง่ายกว่า
อะไรครับ
<laughs> ต่อจากล่างมันจะง่ายกว่า
ต่อข้างล่างง่ายกว่าอ๋อครับ ใครจะลองก่อนครับ
ซื้อแต่กันย้อนมาใส่ แก๊ส
ใส่ได้ครับ ซื้อตัวกันย้อนใส่ก็ได้
เพราะท่อโรงงานเขาต้องให้มีไม่มีเขาไม่ให้เข้า
ต้องมีครับเพราะว่าธรรมดาแหละครับมัน safety ความปลอดภัย
แต่ว่าเราก็ป้องกันสุดยอดแล้ว
ครับ อย่างนี้บอกถ้าเราไม่เขาไม่ให้เราเชื่อมเราก็นั่นแหละครับซื้อสองทางต่อ <laughs> เพิ่มต้นทุนหน่อย
เพิ่มต้นทุน